สวัสดี เราอยู่ในคาบคอมโรงเรียนมงฟอร์ด ดู บรรยากาศห้องเรียน บรรยากาศห้องเรียนครับ แม่ง หัวครวยจริงๆเลย กูบอกให้ขาน กูว่าขานเอกเอกเอก ด่าพ่อแม่เป็นไก่เลย พ่อแม่เป็นไก่เลย ผมเอาคลิปนี้ให้พ่อแม่ผมดูครับ กูด่าพ่อแม่เป็นไก่เลย
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ
ไม่ได้รู้ครับว่าพ่อแม่ผมเป็นไก่หรือไม่เป็นไก่ครับ
โอเคครับ
เรามาดูบรรยากาศ การเรียนที่สนุกสนานของห้องเรา มันเหี้ยครับ นี่ครับตัวการที่ทำให้ห้องเสีย เสียบรรยากาศการเรียน ผมหมายถึงกันตพลนะครับกันตพลทำให้เสียบรรยากาศนะครับ กันตพลนะครับผมเน้นว่ากันตพลนะไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่คนด้านหลังนะครับกันตพล แน่นอนจริงๆอันนี้ก็ดูแต่ Godfather ครับ
แม่ ดู Godfather แม่สองเทพเลยสองเทพเลย
ดูเทพพายเรือครับเขาให้ทำงานเล่นในเกมตูมเข้าไป
ดูครับดูครับดู
ตูม ดู
ไปแล้วจังหวะนี้
พายเรือโอลิมปิกดูพายเรือโอลิมปิก
ไปแล้ว
ภาพถ่ายทางอากาศครับวันนี้ เราเป็นบนเฮลิคอปเตอร์ครับพายเรือโอลิมปิก
โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
วันนี้หอสายนิดหน่อยครับพายุแรงติดหินครับโง่ครับ แล้ววัดโง่ครับไปแล้วครับพายเรือไปเรือไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดูความโง่ครับความโง่เข้าไปแล้วครับดูครับกี่วิ
โอ้โห 21
20โคตรโง่ครับ
ขออีกรอบอีกรอบ